ครับก็สวัสดีนักเรียนม.4 ของครูทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอน เกี่ยวกับทักษะกีฬาเซปักตะกร้อ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ การเตะลูกข้างเท้าด้านในหรือลูกแปร กับ หลังเท้านะครับซึ่งเราก็ได้ทำไปแล้วแล้วก็ได้ฝึกไปแล้วแล้วก็ส่งคลิปมาให้ครูดูแล้วนะครับก็ถือว่า อยู่ในขั้นดีถึงดีมากนะ สัปดาห์นี้ครูก็จะ มา สอนทักษะการเดาะตะกร้อด้วยเข่าและก็ ด้วยศีรษะหรือหัวเรานะครับ ก่อนอื่นก็ นะครับ การ เดาะลูก ด้วยเข่านะครับก็เป็นทักษะพื้นฐานในกีฬาเซปักตะกร้อนะหรือว่าเวลาเราเล่นตะกร้อ บ่วงนะครับกับเพื่อนนะครับ ทักษะนี้ก็จะสามารถ ไม่ทำให้ลูกตกถึงพื้นได้นะครับเราก็จะเอาทักษะนี้ ไปใช้ประโยชน์ได้ นะครับ การเข่านะการเปิดลูกเข่าเนี่ยก็ใช้มาก ในการเล่น ตะกร้อข้ามตะข่ายครับเวลาเขาฝ่ายตรงข้ามเสิร์ฟมาเราก็สามารถ ใช้เข่าเนี่ยเปิดลูกแรกได้นะครับแล้วก็ใช้ ข้างเท้าด้านในแปรแล้วก็ชงให้เพื่อน ขึ้นทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฝึก ทักษะแรกนะครับการเดาะ ลูกด้วยเข่า นะครับก่อนอื่นก็ต้อง สอนเกี่ยวกับการใช้เข่านะ อันนี้คือเข่านะครับ เราจะใช้บริเวณนี้นะดูใกล้ๆ เราจะใช้บริเวณนี้ ในการเข่าลูกนะ เข่าลูกขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมานะครับให้ขนานกับพื้นไม่ต้องยกสูงมากนะครับ ลูกจะ ถูกบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้า ถึงต้นขานะครับลูกก็จะไม่เด้ง เราต้องใช้แรงในการเหวี่ยงขึ้น อย่างมากนะครับเราก็ ให้พยายามให้โดนบริเวณ เข่า นะครับ อันนี้อย่าโดนปลายเข่านะครับมันจะพุ่งไปข้างหน้า เราจะชงลูกหรือจะเปิดลูกไม่อยู่นะครับให้อยู่บริเวณนี้นะครับโอเคไหมครับ แล้วเข่านะครับให้ตั้งฉากโอเคไหมครับไม่ต้องยกขึ้นสูงมากนะครับเดี๋ยวก็เด้งเข้าหน้าตัวเองโป๊ะนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูชัดๆโอเคไหมครับ เดี๋ยวมาฝึกเลยนะ การยืนนะครับ เท้า ที่ไม่ถนัดอยู่ข้างหน้า เท้าที่ถนัดอยู่ข้างหลังนะ เวลาโยนลูกขึ้นมานะครับ ให้มือเราเตรียมที่จะจับลูกไว้นะครับ แล้วก็ยกเข่ามาข้างหน้า ยกเข่าขึ้นมา แทงลูก ให้ลอยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องโยนสูงมากครับ มันจะคุมลูกกะลูกลำบากนะ แค่นี้ แค่นี้นะแค่นี้ เมื่อถนัดขวาข้างที่ตัวเองถนัดแล้ว ถนัดขวาใช่ไหมเหมือนครูถนัดขวา ครูก็ฝึกซ้ายบ้างนะ ฝึกซ้ายบ้าง นะแบบนี้ นะครับ เข่านะครับ นะ โอเคไหมสังเกตไหม มันจะชงลูกอยู่นะครับ อย่างนี้ ให้ตกบริเวณหน้าตัวเองนะครับ เมื่อชำนาญแล้วนะครับ ก็ให้เดาะ2ครั้ง แล้วก็จับนะใครไม่ถนัดก็ครั้งเดียวแล้วก็จับ ครั้งเดียวแล้วก็จับ ครั้งเดียวก็จับนะปล่อยลูก นะปล่อยลูกไม่ต้องโยน อย่างนี้ไม่ต้องโยนนะครับ ให้เราฝึกจนชำนาญก่อนแล้วก็โยนนะครับ ให้เราปล่อยลูกแล้วก็เข่าให้เด้งมาแล้วก็รับ ประมาณนี้นะครับ ใครชำนาญแล้วก็2ครั้ง โอเคไหมครับ ซ้ายขวาก็ได้ครับ นี่โอเคไหมครับ ไม่ยาก โอเคไหมครับ ต่อไปเป็นทักษะพื้นฐาน การเดาะด้วย ศีรษะนะครับ เวลาเรา เล่นตะกร้อข้ามตะข่ายนะครับ เวลาเรา เขาเสิร์ฟมาเรา ลูกสูงเนี่ยเราสามารถใช้ หัว หรือใช้ศีรษะ เปิดลูกแรกได้นะครับ หรือเล่นตะกร้อวงเราก็ใช้ในการโหม่งไปให้เพื่อนเล่นกันนะครับ ก่อนฝึกเราก็ต้องรู้ว่าจุดโฟกัส ของเรานะ บริเวณหน้าผากตรงนี้ นะ ให้เราสร้างความคุ้นเคยตรงนี้ นะแรกๆอาจจะเจ็บหน่อยนะ ถึงเจ็บมาก นะถึงหัวแตกไม่ขนาดนั้นหัวแตกก็ไปโรงพยาบาล โอเคไหมครับ ไม่ <laughs> มีใครเดาะตะกร้อแล้วหัวแตกครับใครเดาะตะกร้อหัวแตกครูแจก เข็มละ500 <laughs> ล้อเล่นนะครับระวังอันตรายด้วยนะครับตอนแรกก็หนึ่ง กระแทกตรงหน้าผากนะเงยหน้านิดนึงนะไม่ต้องเงยมากนะครับ เฉียงไปประมาณ45องศานะครับ บริเวณนี้ โอเคไหม บริเวณนี้เงยนิดนึงนะครับ พอรู้จุดในการโหม่งแล้ว เรามาโยนโหม่งกันนะครับ การยืนเหมือนกันนะครับ การยืน อย่ายืนเท้าตาย เท้าตายคือเท้าตรงแบบนี้ แล้วก็โยนแล้วก็โหม่งเงี้ยผิดนะครับ ขาที่ไม่ถนัดอยู่ข้างหน้า ย่อเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ทำมือเหมือนวง พูดไปเราก็ไม่เข้าใจ ชาวนากับงูเห่าเคยดูไหม อีทวงฟลาย ตีดตีด <laughs> เราเกิดไม่ทันแน่โอเค มาฝึกกันเลยนะครับ โยนให้ตกบริเวณ เหนือศีรษะนะครับไม่ต้องสูงมาก กะว่าเราย่อแล้วโหม่งได้ ย่อนิดนึงแล้วก็โหม่ง แบบนี้ โอเคไหมครับแบบนี้ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมทำ พี่อีทวงฟลายนะครับโอเคไหมครับ โอเคไหม โอเคไหม ยืน โอเค ยืนอย่าเท้าชิดให้ครูเห็นนะครับ ยืน โอเคไหมครับวงฟลาย โอเคไหมครับ โอเคไหมประมาณนี้ใครได้แล้วก็2ครั้งฝึกไปเรื่อยๆ1 2จับไว้1 2พยายามคุม ให้อยู่โอเคไหมครับประมาณนี้ ฝึกบ่อยๆนะครับหัวเราก็จะแข็งเอง <laughs> ไม่ใช่ สองแบบฝึกนี้ให้เรากลับไป ฝึกทบทวนนะแล้วก็อัดคลิปส่งเหมือนเดิมเช่นเคย นะครับ เราได้ไปกี่ทักษะแล้ว4ทักษะแล้วครับ1ข้างเท้าด้านในหรือลูกแปร2ลูกหลังเท้า3ลูก เข่า อันที่4ลูกศีรษะนะครับหรือลูกหัวนะให้เราฝึก จน เก่งนะ พอเราฝึกทุกวันเราก็จะเกิดความชำนาญเองนะอย่าท้อ คนที่บอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ให้เราลองทำก่อน ถ้าทำไม่ได้ค่อยไม่ว่ากันนะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วทำได้เลยนะ ต้องมีการฝึกฝนนะครับ โอเคไหมต้องมีพรแสวงนะครับ อาจจะมีพรสวรรค์เหมือนครู ครูก็ได้จากพรแสวงเนี่ยครูไม่มีพรสวรรค์หรอก นะครับ ไม่ยากนะครับนักเรียนไม่ยาก ฝึกไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับฝึกไปเรื่อยๆ โอเคไหมครับ แล้วเจอกันในคลิป ต่อไปสัปดาห์หน้า นะ ถ้าโรงเรียนยังไม่เปิดหรือสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย เกี่ยวกับโควิด -19 นี้นะให้เราดูแลสุขภาพกัน ด้วยนะ เจอกันใหม่สวัสดีครับ